อรุณสวัสดิ์ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ Vanguard ของ D Series กันบ้าง ซึ่งใน Vanguard ปัจจุบันนะครับ มันก็เดินทางมาถึงช่วงของ D Series อยู่ ซึ่งก็ในเขาเรียกว่า Van D ครับ มันก็จะมีรูปแบบกติกาของ Vanguard เนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยบางอย่าง เช่นมันมีระบบ ride deck แล้วก็มี trigger ที่เรียกว่า Over Trigger ซึ่งรูปแบบการเล่นหรือพวก deck ต่างๆนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำเอ่อเรียกว่าสายการเล่นของแต่ละอย่างใน D Series กันบ้าง ซึ่งใน D Series นะครับ มันก็จะไม่มี clan และมันจะมีแต่ Nation โดย Nation เนี่ยมันก็จะมีชื่อเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็บางอันก็สีก็เปลี่ยนไปด้วย จะมีอยู่ Nation เดียวที่เอ่อชื่อไม่เปลี่ยนก็คือ Dragon Empire ครับยังใช้ชื่อเดิมอยู่ ส่วน Nation อื่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อไปเล็กน้อย หรือจะเปลี่ยนไปเยอะเลยก็ได้ เออทำให้ผมก็จะไม่มาแนะนำเป็น clan clan แล้วแต่ผมจะแนะนำไปแต่ละสายแต่ละสายการเล่นของ D Series เลย ในแต่ละคลิปนะครับ ซึ่งคลิปแรกอันนี้นะครับ ผมจะทำเกี่ยวกับของสายการเล่นที่ผมค่อนข้างชอบ ก็คือสาย Bastion ของ Nation เหลือง หรือที่เปลี่ยนชื่อเป็น Keter Sanctuary โดยสาย Bastion เนี่ยมันมีการ์ดอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันเลยครับ Bastion เนี่ยปรากฏครั้งแรกใน ดี เอส ดี ศูนย์สาม ครับ โดยมีชื่อเต็มว่า Apex Ruler Bastion โดย Bastion เนี่ยจะเป็นสายที่เล่นกับ unit เกรดสามค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเวลาจัด deck เนี่ยจะต้องใส่เกรดสามเยอะเลย แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่อง Skull Gate นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน D Series เนี่ยมันมีระบบ ride deck แล้ว เออเราก็เลยจะเซตการ์ดเกรดหนึ่ง สอง สาม ไว้ใน ride deck ได้ โดย skill Bastion นะครับมี สอง ข้อ ข้อแรกก็คือใน turn เรานะครับ unit เกรดสามทั้งหมดจะได้พลังเพิ่มขึ้น สองพัน หรือก็คือมันทำให้เกรดสามจากพลังที่ยืน หมื่นสามพัน เนี่ยกลายเป็น หมื่นห้าพัน ประโยชน์ของ skill นี้ครับก็คือจะทำให้เวลาเราเริ่มคนแรกครับเราสามารถ ride เป็นเกรดสามได้ก่อน เราจะสามารถเอ่อเขาเรียกอะไรโถมบุกโจมตี van อีกฝ่ายที่เป็นเกรดสองที่พลังยืนแค่หมื่นเดียวเนี่ย อีกฝ่ายปกติถ้าจะเอ่อถ้า unit เรามีแค่หมื่นสามเนี่ย อีกฝ่ายก็กันห้าพันอยู่ แต่ถ้าเรากลายเป็นหมื่นห้าเนี่ย อีกฝ่ายต้องกันหมื่นหนึ่งก็จะเสียถ้าอีกฝ่ายป้องกันนะครับ ก็ต้องเสียมือเพิ่มขึ้น หรืออาจจะต้องเสียการ์ดพวก trigger ออกมากัน เอ่อแล้วก็ skill อีกข้อนะครับ เป็น skill ที่ทำงานเวลาจบการต่อสู้ที่เราได้เช็คได้การ์ดเกรดสามเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ แล้วก็ stand rear guard เราได้หนึ่งใบ จากนั้นไอ rear guard ที่ stand ครับจะได้พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นด้วย อืมก็ทำให้มันต้องใส่เกรดสาม deck เยอะ เพราะว่า skill มันจำเป็นต้องได้เช็คได้เกรดสามครับถึงใช้งานได้ เออก็เป็น skill เพิ่มล่อตีครับ อาจจะเห็นว่า skill มันจะดูพื้นๆถ้าเทียบกับในแวนวีนะครับ เพราะช่วงแรกๆของ D Series skill มันก็จะยังประมาณแบบประมาณเนี้ยไม่ได้ไม่ได้โกงอะไรมาก จะเป็น skill ที่ก็ค่อนข้างพอใช้ได้อยู่ อืม โดย unit อื่นๆของสาย Bastion ที่จะเป็นนะครับ ถ้าเราจะเล่น Bastion เนี่ย ก็จะมีได้แก่ ใน ดี เอส ดี ศูนย์สาม เหมือนกัน จะมีพวก ride line ของ Bastion โดยเฉพาะ โดยเกรดศูนย์เนี่ยในของเอ่อ D Series นะครับ มันก็จะ skill เหมือนกันเลยก็คือ ถ้าเรา ride ทับการ์ดนี้แล้วก็เราเริ่มคนที่สองนะครับ เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม skill เหมือนกันหมดเลยพวกตัวเริ่มเนี่ย ส่วนเกรดหนึ่งตัวนี้นะครับ มันมี skill เวลาโดน ride ทับโดยตัวเกรดสอง เอ่อเราสามารถแสดงการ์ดเกรดสามบนมือให้อีกฝ่ายดูสองใบ ถ้าเราแสดงปุ๊บเราสามารถเปิด top กองได้ แล้วก็ถ้าเป็น unit card จะ call ลงมาเป็น rear guard แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องทิ้งลง drop อืมก็เป็น skill ในการเรียกพวกจากกองนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นจะมักจะได้แต่ trigger ไม่ค่อยได้เกรดสามมาช่วยตีหรอก ส่วน skill อีกข้อนะครับ skill ตอนเป็น rear โดยการทำงานโดยการ counter blast หนึ่งแล้วเลือก vanguard เกรดสามหนึ่งใบ แล้วก็พลังจะบวกห้าพันจนกว่าจะจบ turn แต่ส่วนตัวไอตัวเนี้ยเวลาเล่น Bastion เขาก็ไม่ใส่เป็น rear guard แล้วครับเขาจะใส่แค่ตัวเดียวใน ride deck เพราะอย่างที่บอก deck มันเน้นเกรดสามเยอะ ส่วนตัวเกรดสองนะครับมี skill ก็คือเวลาการ์ดนี้โดน ride ทับโดย Bastion นะครับสามารถแสดงการ์ดเกรดสามบนมือได้สามใบเอ่อถ้าเราแสดงการ์ดเกรดสามได้สามใบปุ๊บเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่วน skill อีกข้อนะครับก็คือถ้าเรามีเกรดสาม สามใบหรือมากกว่า การ์ดนี้จะได้รับ boost แล้วก็ได้พลังบวกอีกห้าพันด้วยครับ ก็เป็นเกรดสองที่ boost ได้เอ่อแต่อย่างที่บอกว่าไอตัวเนี้ยผมก็ใส่แค่ใน ride deck อย่างเดียว ไม่ใส่ใน deck ปกติ ต่อไปใน ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีพวกการ์ดที่เอาไว้ support ของสาย Bastion โดยจะมีตัวหลักๆ ก็มีประมาณ สาม ใบนี้ครับ โดยตัวแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่ถ้าจะเล่น Bastion เนี่ย ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยจะเป็นมากๆเลยครับ ก็คืออัลเดนตัวเนี้ย ตัวนี้เป็น unit ที่มี skill ที่ใช้เพิ่มมือได้ค่อนข้างดีเลย โดย skill จะทำงานเมื่อ call ลง rear guard ได้นะครับ เราสามารถจ่าย counter blast สองแล้วก็ soul blast หนึ่ง จากนั้นสามารถ call การ์ดบนมือหนึ่งใบลง rear guard ได้ ถ้าการ์ดที่ call เป็นเกรดสามจะได้จั่วการ์ดสองใบ อืม ก็เพราะมันจั่วการ์ดได้โหดเนี่ยครับ เลยเป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็มี skill อีกข้อคือเวลาโจมตีนะครับ ถ้าเรามีเอ่อ unit เกรดสาม สามใบหรือมากกว่า พลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพันจนกว่าจะจบ turn ไอ้ skill เนี้ยมันสามารถ stack กันได้ครับ เพราะมันเพิ่ม ห้าพันจนกว่าจะจบ turn แปลว่าถ้าไอ้ตัวนี้โจมตีสองรอบก็เพิ่มหมื่นหนึ่ง ส่วนตัวที่สองนะครับ ชื่อโฟซาโด ตัวนี้มี skill ที่เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรมันมี skill ติดต้านทานนะครับ ก็คือเวลามันเป็น rear guard อีกฝ่ายไม่สามารถเลือกมันเป็นเป้า skill ได้ แล้วก็ skill อีกข้อคือเวลามันโจมตีฮิตนะครับ เราจะได้ counter charge หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่ง ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสำคัญมากๆครับสำหรับสาย Bastion ที่จะใช้ในเกมบุก ตัวนี้ชื่อ Dark Stain Dragon นะครับ skill ทำงานก็คือถ้าเรามี unit เกรดสาม สามใบหรือมากกว่า เราสามารถจ่าย soul blast สอง จากนั้นใน turn นี้นะครับ unit เกรดสามเราเนี่ยจะสามารถ boost ได้ อืม ก็เพราะว่าสาย Bastion เนี่ยเราใส่เกรดสามเยอะใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกรดสาม boost ได้ด้วยอีกอ่ะมันก็จะส่งพลังเพิ่มให้กับแถวหน้าเยอะขึ้น บวกกับ skill ของ Bastion ที่ทำให้เกรดสามทั้งหมดพลังบวก สองพัน อีก ทำให้ deck Bastion เนี่ยเป็น deck ที่โจมตีค่อนข้างหนักครับ เอ่อ แล้วก็มี สี่ wave อืม ก็ถือว่าเป็น deck ที่เรียบง่ายครับ แล้วก็ทรงพลัง แต่ก็จุดอ่อนก็คือการป้องกันนี่แหละครับ เพราะว่าต้องใส่เกรดสามเยอะทำให้การป้องกันก็จะมีแต่พวก trigger แล้วก็ พี จี ต่อมาใน ดี บี ที ศูนย์ สอง นะครับ ก็จะมีการ์ด support สาย Bastion ก็จะมีหลักๆประมาณ สาม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันมี skill ที่เอาไว้ใช้ในการ boost เหมือนกัน แต่ว่าจะได้รับ boost ใน turn ที่เราทำการ Persona Ride เท่านั้น Persona Ride คืออะไรในแวนดี Persona Ride คือการที่เอา vanguard ride ทับ vanguard ที่ชื่อเหมือนกัน โดยมันจะส่งผลเอฟเฟกต์พิเศษให้กับตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือจะทำให้ unit แถวหน้าทั้ง turn เนี่ย พลังบวกหมื่นหนึ่งแล้วเราก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย เอ่อ ใน turn ที่เราทำ Persona Ride ได้ครับ ไอตัวเนี้ยจะสามารถได้รับ boost เป็นเกียร์สามได้รับ boost แล้วก็ skill อีกข้อนะครับ ก็คือเวลามันอยู่ใน rear guard แถวหลัง แล้วเวลา rear guard ที่อยู่ในแถวเดียวกันเนี่ย มัน stand การนี้มันก็จะ stand ด้วยทำให้ไอ rear guard ที่ stand ด้วย skill Bastion นะครับ มันก็จะมี boost ของตัวนี้ต่อทำให้โจมตีได้หนักขึ้น อืม แล้วก็เป็นตัว boost ที่ไม่ต้องเปลือง cost แบบ Dark Stain เพราะ Dark Stain ต้องใช้ Soul Blast สองก็ค่อนข้างเปลืองอยู่ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันได้เอ่อ boost ฟรีๆถ้าเรา Persona Ride สำเร็จ ต่อไปตัวที่สองครับ Prideful Dragon ตัวนี้ก็ตัวที่สำคัญเหมือนกันในเกมบุก เพราะว่ามี skill ในการเพิ่ม Critical โดย skill จะทำงานเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ แล้วถ้าเรามี rear guard เกรดสาม สี่ใบหรือมากกว่าในสนาม เราสามารถจ่าย Counter Blast หนึ่งแล้วก็ Soul Blast หนึ่งจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ถ้าเราใช้ skill นี้ใน turn ที่เรา Persona Ride นะครับ skill จากจั่วการ์ดจะเปลี่ยนเป็นการ์ดนี้จะได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ได้ Critical บวกหนึ่งจนกว่าจะจบ turn แน่นอนว่า skill นี้ไม่ได้ติดหนึ่ง turn หนึ่งครั้งนะครับ แปลว่าถ้าไอตัวนี้มันโจมตีสองรอบเนี่ย แล้วมันใช้ skill สองครั้ง ครั้งที่สองมันจะมีสาม Critical เลย ทำให้ตัวนี้มันเป็นตัวที่ใช้ในการปิดเกมได้ค่อนข้างทรงพลัง แล้วยิ่งถ้ามีตัวเรเฟอร์ซอสตัวธนูเมื่อกี้ เออ เป็นตัว boost ด้วยอ่ะ จะยิ่งโจมตีได้ส่งพลังขึ้นไปอีกเลยครับ อืม และก็ตัวเกรดสามอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จริงๆส่วนตัวผมไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคน ก็คือเวลาการ์ดเนี้ยถูกทิ้งจากมือใน turn เรานะครับ สามารถจ่าย Counter Blast สองแล้วก็ Soul Blast หนึ่งจะสามารถเลือกคอลัมน์อีกฝ่ายของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบ จากนั้นอีกฝ่ายจะเอา rear guard ในคอลัมน์นั้นเนี่ยกลับไปไว้ล่างสุด deck ทั้งหมด ก็เรียกว่าเป็น skill ในการกำจัด rear guard ของอีกฝ่ายครับ ซึ่งของ clan เหลืองเนี่ยมันต้องบอกว่าสำหรับสาย Bastion เนี่ยมันจะไม่ค่อยมี เออแต่ว่า cost ก็ค่อนข้างเปลืองอยู่นะครับ เพราะว่าใช้ Counter Blast สอง จริงๆ แม้ว่า Bastion มันจะไม่ได้ใช้ Counter Blast แล้วก็ Soul Blast ในใช้ skill นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีตัวที่จะเป็นต้องใช้อยู่ เช่น Prideful หรือก็ Alden นะครับ ต่อมาใน บี บี ที ศูนย์สาม นะครับ ก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสาย Bastion เป็น rear guard ที่ชื่อว่าลาเกล ลาเกลเนี่ยมันเป็น rear guard ที่มี skill ในการ drive check ได้ครับ เอ่อเพราะว่า skill Bastion เนี่ยเวลาไดเวลาจบการต่อสู้ที่ drive check เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าต้องไดเป็นการต่อสู้ของตัวเองนะครับแปลว่าถ้าเรามี rear guard ที่มี skill drive check เนี่ยเวลาไอ rear guard นั้นมัน drive check เสร็จเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill Bastion ในการลุก rear guard ได้เหมือนกัน โดยตัวนี้เนี่ยมันมี skill อยู่ก็คือเวลามันโจมตีใส่ vanguard เราสามารถจ่าย counter blast สองแล้ว rest rear guard กี่ใบก็ได้ rear guard ใบอื่นนะครับกี่ใบก็ได้ จะทำให้จนกว่าจะจบการต่อสู้นั้นนะครับ ไอการเนี้ยจะสามารถ drive check ได้ ซึ่งมันเป็นเกรดสามจะเป็น twin drive แล้วก็พลังจะบวก ห้าพัน ด้วย ต่อแต่ว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตีนะครับ <coughs> ถ้าเรา rest rear guard แค่ สาม ใบหรือต่ำกว่านะครับ เราจะต้องทิ้งการ์ดจากมือ สาม ใบ แต่ถ้าเรา rest rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับ เราก็ต้องทิ้งการ์ดจากมือ สอง ใบ ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะงงนิดหนึ่งคือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ไอ้ลาเกลเนี่ย ถ้าเราตีไปแล้วเรา rest rear guard สี่ใบเนี่ย เราจะไม่ต้องทิ้งการ์ดจากมือเลย แต่ถ้าเรา rest สามใบนะครับ เราจะต้องทิ้งการ์ดจากมือสามใบ แต่ถ้าเรา rest แค่หนึ่งใบหรือศูนย์ใบ คือหรือเราไม่ rest เลยอ่ะ ซึ่งก็ได้นะครับ เออ ถ้าเรา rest แค่หนึ่งใบหรือไม่ rest เลยเนี่ย แต่เราจะต้องทิ้งการ์ดจากมือห้าใบ ก็แล้วแต่การเขาเรียกอะไร แล้วแต่การวางแผนครับว่าเราจะประยุกต์ยังไง แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นผมก็ยอม rest สี่แหละ เออ ผมย่อชอบให้มันมีมือเยอะๆดีกว่า เออ ต่อไปตัวที่สองนะครับ S Lost Angel ตัวนี้เนี่ยมันมี skill เวลาลงมาเป็น rear guard นะครับ สามารถจ่าย soul blast หนึ่งจากนั้นสามารถเปิด top กองได้ ถ้า top กองเป็น unit นะครับ จะสามารถ call ลงมาใน rear guard circle ที่อยู่ช่องเดียวกันได้ เออ ก็คือที่ไอตัวนี้อยู่ช่องหน้าก็จะต้อง call ลงช่องหลัง ซึ่งมันก็ถือว่าประโยชน์ของตัวนี้มันช่วยเติมสนามให้เต็มครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ combo กับลาเกล เพราะลาเกลจะไม่ต้องมี rear guard ในสนามจนเต็ม ถ้าจะใช้ skill แบบขั้นสมบูรณ์นะครับ และก็อีกใบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ unit card ครับ แต่เป็นออเดอร์ซึ่งออเดอร์เนี่ยเป็นการ์ดชนิดใหม่ที่มันจะเป็นคล้ายๆกับการ์ดเวทมนต์ในของยูกิแล้วก็บัดดี้ไฟครับ มันจะเป็นการ์ดที่ใช้แบบใช้งานแล้วมันก็จะร่ายเป็นเวทมนต์ เออพอใช้เสร็จมันก็จะลง drop แต่การ์ดใบนี้จะเป็นประเภท set order ครับ set order เนี่ยมันจะไม่ได้ลง drop แต่มันจะอยู่ค้างสนามเหมือนเป็นเวทมนต์ต่อเนื่อง หรือพวกเวทมนต์ชนิดที่มันมีเซตของบัดดี้ไฟครับ มันจะอยู่ค้างสนามแล้วก็ส่งผลต่อเนื่อง โดยการ์ดนี้นะครับมี skill ก็คือเวลาใช้นะครับทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบตราบใดที่การ์ดนี้อยู่ใน order zone นะครับ จะทำให้ rear guard เกรดสามทั้งหมดได้รับ boost ก็คือเป็นตัวที่ทำให้ rear guard เกรดสามมี boost นั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่ใช่ unit นะครับ มันก็เหมือนเราเสียการ์ดสองใบในมือ เพราะว่าเสียใบนี้เป็นใบนี้เป็นต้องมาตั้งใน set order หนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งแต่สำหรับผมก็คิดว่าอาจจะคุ้มอยู่นะ เพราะว่าถ้าให้ rear guard boost ได้เนี่ย มันก็โอเคอะสำหรับสาย Bastion มันก็จะโจมตีได้หนัก แแต่ว่าหลังๆคนก็ไม่ค่อยใส่นะครับ เขาก็ใส่แค่ Dark Stain แหละ เออเพราะหลังๆเนี่ยมัน เอ่อต้องบอกว่าสาย Bastion มันไม่ได้ใช้ soul เยอะเท่าไหร่ใช้ Dark Stain อย่างเดียวก็โอเค เพราะ Dark Stain มันเป็น rear guard ในสนามให้ด้วย และต่อมาใน ดี บี ที ศูนย์สี่ นะครับ Bastion ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นร่างเวอร์ชันเกรดสี่ เกรดสี่เนี่ยในแวนดีนะครับ มันจะไม่มี Persona Ride แต่มันจะมี Triple Drive แทน คล้ายๆกับเอ่อ G Unit แต่ว่าพลังมันจะยืนแค่มือสามเหมือนเกรดสามปกตินะครับ เออมันจะมี Triple Drive และก็ skill มันก็จะได้รับการอัปเกรดขึ้นมาจาก Bastion โดย skill มี สอง ข้อครับ ข้อแรกก็คือใน turn เรา unit แถวหน้าทั้งหมดจะรับพลังเพิ่มขึ้น สองพัน เออก็มันไม่ได้เป็นทั้งสนามแหละแต่เอาแค่แถวหน้า แต่ถ้าแถวหลัง boost ได้ก็ถือว่า skill เพิ่ม สองพัน นี้ก็คือโอเคครับ เพราะว่าต้องให้ฝ่ายการ์ดเพิ่มขึ้น ส่วน skill ข้อที่สองครับก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่เรา drive check ได้เกรดสาม ให้นำการ์ดที่ติดชื่อ Bastion จาก soul หรือมือลง drop zone จากนั้นจะ stand rear guard ทั้งสนาม แล้วก็ไอ rear guard ที่ stand จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น หมื่น ด้วย เอ่อก็เป็นตัวที่ใช้ปิดเกมได้ค่อนข้างโหดเลยครับ เพราะว่าพอมัน stand ทั้งสนามเนี่ย ถ้าใน turn นั้นเรามี skill ที่ทำให้ rear guard boost ได้เนี่ยเอ่อทั้งสนาม stand และพลังบวกหมื่นเนี่ยโจมตีเป็น ห้า wave ที่โจมตีได้ค่อนข้างหนักเลยครับอืมโดยค่า cost ก็แค่ใช้ Bastion จาก soul ลง drop หรือจากมือก็ได้อะแต่ turn แรกที่ ride ก็เอาจาก soul เนี่ยแหละ เพราะว่าจะได้ไม่เสีย cost อะไรเลย เออถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างทรงพลังเลยครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไรดี ถ้าจะใช้ให้ full combo จริงก็ต้องมีการมี rear guard ที่มี skill ในการ boost นะครับ เออหรือมีการ์ดที่ใช้ทำให้ boost ได้ครับ ถึงจะทรงพลังแบบ full power เลยของตัวนี้ แล้วก็ใน ดี บี ที ศูนย์สี่ ครับก็จะมีพวก rear guard สำคัญสำคัญในสาย Bastion ก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมี skill ในการช่วยเติมสนามครับ เพื่อที่ใช้ skill ใน turn ถัดไป เอ่อโดยตัวนี้มี skill คือก็คือ soul blast แล้วก็ rest ตัวเองนะครับ จากนั้นเราสามารถดู top กองได้ สาม ใบ จากนั้นสามารถเลือก unit เกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ยที่มีชื่อไม่เหมือนกับการ์ดนี้นะครับ call ลงมาใน rear guard circle ได้ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเอาไว้ใต้กองครับ ก็จะช่วยเติมสนาม แต่ว่ามันต้อง rest ตัวเอง ก็เขาเรียกว่าอะไรดี ถามว่าจะใช้เติมสนามใน turn ที่เราใช้ Bastion เกรดสี่เลยก็ได้ครับ หรือจะเติมสนามเพื่อรอใช้ skill ของเอ่อลาเกลในการเอ่อ drive check ก็ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ สปาเรล ตัวนี้เนี่ยมี skill อยู่ สอง ข้อครับ โดย skill แรกจะทำงานตอนเป็น rear guard แถวหน้า ถ้าการ์ดนี้ถูก stand ด้วย skill ของ vanguard นะครับ สามารถจ่าย soul blast สองแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่วน skill อีกข้อครับจะทำงานตอนเป็น rear guard แถวหลัง ก็คือตลอด turn เรานะครับ rear guard ที่อยู่แถวเดียวกับมันเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับ จะได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ก็คือมันจะส่งพลังให้ตัวหน้าแม้ว่ามันจะไม่ได้ boost ก็ตาม แล้วถ้ามีตัวที่ skill ให้มัน boost ได้อีกเนี่ย มันก็จะยิ่งแถวนั้นก็จะยิ่งโจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ skill ค่อนข้างทื่อๆเลยไม่ค่อยมีอะไร เป็น skill ที่ทำงานถ้า van เราเป็น Bastion เกรดสี่นะครับ พลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ skill อีกข้อก็คือถ้าตัวนี้ถูก stand ด้วยความสามารถการ์ดและ van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ก็เป็น skill ที่เพิ่มพลังอย่างเดียวเลย เอ่อ โดยสูงสุดก็คือเพิ่มได้หมื่นหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมา Bastion จะมีการ์ด support มาอีกทีใน D ดี บี ที ศูนย์เจ็ด เลยครับ โดยตัวหลักเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับ ชื่อ Despoda ตัวนี้นี่ skill สำหรับผมเนี่ยผมก็ดูไม่ค่อยออกนะว่า skill มันดีไหม คือมันดีแหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าควรใส่ใน deck ไหม โดย skill มันจะทำงานเมื่อมันโจมตีนะครับ แล้วเรามี rear guard ต้องบอกว่าถ้าเรามี unit เกรดสามหรือสูงกว่าหกใบหรือมากกว่าในสนาม ก็คือต้องมีเอ่อ unit เกรดสามหรือสูงกว่าเต็มสนามเลยแหละ เราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งจนกว่าจบการต่อสู้นั้นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าการนี้โจมตีถ้าอีกฝ่ายไม่เอาการ์ดมาป้องกันเนี่ย หรือถ้าเอาการ์ดมาป้องกันแต่เกรดไม่ถึงสามเกรดรวมกันนะครับ ไม่ถึงสามหรือเกินสามเนี่ย มันจะโจมตีได้สำเร็จเลย ไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีพลังเท่าไหร่ก็ตาม หรือแม้ว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ แม้ว่าอีกฝ่ายมันจะได้รับ over trigger พลังเป็นร้อยล้านอะไรก็ตาม ถ้าเอาตัวนี้โจมตีไปแล้วอีกฝ่ายไม่เอาการ์ดบนมือมากันให้เกรดถึงสามเนี่ย ก็จะฮิตโดยปริยาย อ่าแต่เอาง่ายก็คือมันเป็นตัวเพิ่มความลำบากในการป้องกันของอีกฝ่ายนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าแบบเงื่อนไขมันจุกจิกไปนิดนึง มันก็ไม่ได้ทำยากเย็นอะไรมากหรอกครับ แต่ว่า เอ่อก็ถ้าเล่นกับบาสเตียนเกรซีก็อาจจะโหดก็ได้นะ เอ่อถ้ามีตัวนี้แบบสองตัวเงี้ยลุมตีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป เอ่อแต่ว่าเวลาเล่นบาสเตียนผมก็ไม่ไม่ใส่ตัวนี้ใน deck หรอกนะ แต่ตัวนี้นี่ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยครับ ตัวนี้ใส่ใน deck อยู่ โดยตัวนี้มี skill สองข้อ ข้อแรกก็คือเวลาลงมาเป็น rear guard นะครับ ถ้า van ติดชื่อบาสเตียนสามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็เอาเอ่อเกรดสามบนมือหนึ่งใบเนี่ย call มาเป็น rear guard ได้ ถ้าเรา call แล้วเรามี unit ในสนามห้าใบหรือมากกว่านะครับ จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ก็คือเป็น skill ที่ช่วยจั่วการ์ดนั่นแหละ skill ข้อที่สองครับก็คือใน turn เรานะครับ ถ้าเรามี unit หกใบในสนาม การ์ดนี้จะได้รับ boost หรือก็คือมันเป็นเขาเรียกอะไร เป็น unit ที่สามารถ boost ได้นั่นแหละ อืม ซึ่งค่อนข้างจะเป็นสำหรับสายบาสเตียน unit ที่ boost ได้ นอกจากดาร์กสเตนเนี่ยก็มีตัวนี้ตัว และก็อีกใบนะครับเฮอร์โมนาตัวนี้เนี่ยเป็นเกรดสามที่มี skill ในการป้องกันครับ เวลาเราไอตัวเนี้ยมันอยู่ในช่องกลางแถวหลัง อ่าแล้วถ้า vanguard ติดชื่อบาสเตียนเนี่ย แล้วไอ้ vanguard เราโดนโจมตี เราสามารถจ่าย soul blast หนึ่งจะสามารถเอาการ์ดนี้จากแถวหลังเนี่ยมาการ์ดได้โดยจะได้รับ shield เพิ่มหมื่นห้าถามว่าจะลงไปแถวหลังเพื่ออะไร ก็สามารถลงไว้เพื่อเอาไว้ boost ได้ถ้ามีตัวมี skill boost หรือเอาไว้ลงมาให้เต็มสนามเพื่อใช้ skill ของ unit บางตัวสำหรับสายบาสเตียนครับที่จะเป็นต้องใช้ unit ในสนามเยอะๆ ก็สามารถเอาการ์ดนี้ลงมาเพื่อเอามาป้องกันใน turn ถัดไปก็ได้เออก็จะไม่เป็นการลงที่เสียเปล่าเท่าไหร่ ต่อมาใน ดี บี ที ศูนย์ เก้า ครับ ก็จะมีการ์ด support ของ Bastion อีกเหมือนกัน โดยตัวนี้ครับ ตัวนี้คือค่อนข้างโอเคเลยชื่อลอนดาเลีย เป็น skill ที่ทำให้เกรดสามเนี่ยสามารถ boost ได้เหมือนกัน ก็คือจะทำงานถ้า van ติดชื่อ Bastion นะครับ สามารถเอาการ์ดนี้ยัดเข้า soul จากนั้นเนี่ย vanguard จะรับ skill ก็คือจะทำให้เกรดสามใน turn นี้สามารถ boost ได้ ส่วน skill อีกข้อหนึ่งก็คือทำงานจากใน soul ครับ ก็คือเอาการ์ดนี้จากใน soul ลง drop จากนั้นจะสามารถจิ้ม rear guard เกรดสามหนึ่งใบ และการ์ดนั้นจะสามารถ boost ได้จนกว่าจบ turn ก็คือ skill เหมือนใช้ได้สอง turn นะครับ turn แรกคือยัดยัด soul แล้วก็ boost ได้ทั้งสนาม แต่ถ้า turn ถัดไปเนี่ยเราไม่มีตัวนี้เราก็ถอดตัวนี้ออกจาก soul แล้วก็จิ้มหนึ่งตัว boost ได้ ก็ถือว่าโอเคเลยลอนดาเลียเนี่ย ส่วนอีกใบนะครับชื่อเดลิเบีย ตัวนี้เป็นตัวที่มันเอาไว้ช่วย skill มันเอาไว้ช่วยหา Bastion จากกองนะครับ โดยจะทำงานใน turn ที่มันในการโจมตีหรือการต่อสู้ที่การ์ดนี้ boost นะครับ แล้วโจมตี hit vanguard จะสามารถดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดกองครับ และเอาการ์ดติดชื่อ Bastion หนึ่งใบขึ้นมือ แต่ถ้าเราใช้ skill การ์ดนี้นะครับในตอนที่การ์ดนี้อยู่แถวหลัง เวลาใช้ skill นี้เสร็จนะครับ มันจะถูก retire เอ่อก็ถามว่ามัน boost ได้ยังไง ก็อย่างที่บอกในเกสาใน Bastion มันมีตัวที่ทำให้ skill เกรดสาม boost ได้ ก็จะทำให้ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ถ้าเราจำเป็นต้องหา Bastion นะครับ มันจะจะเป็นแต่ว่าสำหรับผมผมก็ไม่ใส่ใน deck นะตัวเนี้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องหาขนาดนั้น แล้วก็อีกตัวนะครับเกรดสามตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ตัว sup ของสาย Bastion โดยเฉพาะแต่ว่ามันเอามาเล่นได้ครับ เวลาการ์ดนี้ลงจากมือนะครับ สามารถจ่าย soul blast หนึ่งจากนั้นเอาการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop เนี่ยไปแปะ top กองได้ ข้อดีของ skill นี้ก็คือ หนึ่ง มันช่วยการันตีเกรดสาม top กองได้ของ skill Bastion สอง มันช่วยเขาเรียกอะไร มันช่วยเก็บ cost ของ Bastion ร่างเกรดสี่ได้ เพราะเกรดสี่ของ Bastion เนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ยมันต้องทิ้ง Bastion จากมือหรือ soul ซึ่งสมมุติว่าเราใช้ใน turn แรกไปแล้วแล้วปิดเกมไม่ได้เนี่ย ใน turn ถัดไปถ้าเราไม่มี Bastion ในมือเนี่ย เราสามารถใช้ skill นี้เพื่อเอา Bastion ที่เราจ่ายไป turn ที่แล้วเนี่ยมาแปะ top กองได้ พอโจมตีเสร็จมันจะได้เช็คแล้วก็จะมี Bastion ในมือครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยใช้จัดการ cost หรือเอาไว้เก็บของใน drop ก็ได้ อืม ก็มีประโยชน์อยู่นะตัวนี้ ต่อมาเป็นพวกการ์ด promo ของสาย Bastion นะครับ ซึ่งการ์ด promo เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย โดยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จะช่วยทำให้ Bastion เนี่ยบุกได้เร็วขึ้น โดยถ้า van เราเป็น Bastion นะครับ แล้ว van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็ยัดการ์ดนี้เข้า soul จากนั้นจะสามารถ ride การ์ด Bastion เกรดสี่จากมือได้ในสภาพ stand ก็สมมติว่าเราเริ่มทีหลังนะครับแล้วเราอยากบุกเร็วเนี่ย เราสามารถใช้ตัวเนี้ยจะสามารถ ride ไปเกรดสี่ได้ใน turn นั้นเลย แล้วก็อีกตัวนึงครับเซเปียนโอเนี่ยไอ้นกฮูกเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ตัวนี้จะทำงานเวลาลงมาเป็น rear นะครับ สามารถเอ่อ เอา unit เกรดสามใน drop หนึ่งใบเนี่ยยัด soul ได้ เอ่อจากนั้นจะจิ้ม van หนึ่งใบแล้วพลังบวก ห้าพัน แล้วถ้าตัวที่เรายัด soul เนี่ยเป็นการ์ดติดชื่อบาสเตียนแล้วเรายังไม่ได้ counter charge ใน turn นี้ครับ เราจะได้ counter charge หนึ่งด้วย ก็นอกจากเติม soul แล้วยัง counter charge ให้ด้วย แล้วเนื่องจากมันเป็นเกรดหนึ่งครับ มันจะสามารถ boost ได้ แล้วที่สำคัญมันมี skill ที่ถ้ามันอยู่ใน rear guard อยู่ในบนมือ หรือว่าอยู่ใน trigger zone นะครับ มันจะถือว่าเป็นเกรดสามทำให้มันสามารถใช้เป็นเอ่อเป็นค่า cost เวลา drive check ของบาสเตียนอะไรเนี่ยก็ได้ แล้วก็เป็นตัวเกรดสามบนสนามทำให้เวลามันมี skill อะไรที่ส่งผลกับเกรดสามเนี่ยไอตัวเนี้ยก็ได้รับด้วย ต่อไปใน ดี บี ที สิบสอง นะครับบาสเตียนก็จะมีร่างใหม่นะครับ ชื่อ Bastion Accord โดย Bastion Accord นะครับจะมี skill อยู่ทั้งหมด สาม ข้อ ข้อแรกนะครับก็คือถ้าการ์ดนี้เป็น van นะครับ มันจะนับชื่อเป็นบาสเตียนเกรดสามร่างแรกเลย อ่า ก็จะชื่อเหมือนกันจะให้พวก skill ที่มัน fix ชื่อเนี่ยก็ใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกัน ส่วน skill ข้อที่สองครับ มันทำให้ rear guard เกรดสามแถวหน้าทั้งหมดเนี่ยพลังบวก ห้าพัน และก็ไม่ตกไปเป้า skill รวมถึงใน turn อีกฝ่ายด้วยนะครับ แปลว่า rear guard แถวหน้าเราจะได้เป็น rear guard ที่พลังยืน หมื่นแปดพัน ตลอด แล้วก็ไม่ตกไปเป้า skill ด้วยครับทำให้มันป้องกันไอ้พวก deck ที่ล้างบอร์ดได้ดีเลย อ่าส่วน skill ข้อที่สองครับก็คือเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ครับเราสามารถ stand rear guard ที่เป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าได้หนึ่งใบ จากนั้นถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือมากกว่านะครับไอ rear guard ที่ stand จะได้รับ skill ด้วย โดย skill ที่ได้รับคือเวลาการ์ดไอ rear guard ตัวนั้นมันโจมตีนะครับ เราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งบาสเตียนจากมือหนึ่งใบ จากนั้นไอ rear guard นั้นจะสามารถ drive check ได้ อืม ก็เป็นตัวที่ถามว่ามันจะดีกว่าเกรดสี่ไหมในการปิดเกมนะครับเอ่อบาสเตียนเกรดสี่มันดีกว่า แต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวยืนที่ดีกว่าบาสเตียนตัวเก่า เพราะว่าบาสเตียนตัวเก่าเนี่ย skill มันจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าตัวนี้เท่าไหร่ เอ่อถ้าจะเล่นเนี่ยก็เอาตัวเนี้ยเป็นตัว van ใหม่ แล้วก็ใช้เกรดสี่เวลาเราจะปิดเกม ก็ประมาณนี้ก็โอเคครับ แล้วก็ใน ดี บี ที สิบสอง เนี่ยก็จะมีพวก rear guard support สายบาสเตียนอยู่ ก็จะมีประมาณ สาม ใบนี้ครับ โดยตัวแรกเนี่ยสำคัญมากชื่อ Graduate Dragon ตัวนี้มี skill สอง ข้อครับ ข้อแรกก็คือเวลาการ์ดนี้ถูกแสดงจากมือนะครับ มันจะนับว่าเป็นการ์ดเกรดสาม สองใบได้ อืมก็พวก ride line ของบาสเตียนนะครับ ที่ค่า cost มันต้องแสดงเกรดสามบนมือเนี่ย เราเอาการ์ดนี้โชว์ใบเดียวก็นับเป็น สอง ใบได้ ส่วน skill อีกข้อนะครับ ก็คือทำงานต่อเป็น rear guard กับ guardian เวลา van เราติดชื่อบาสเตียนนะครับ การ์ดนี้จะได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น แล้วก็ shield เพิ่ม หมื่น อีก ก็เอาง่ายๆก็คือมันสามารถเป็นเกรดสามที่เอามาการ์ดจากมือได้นะครับ โดยจะมี shield หมื่นหนึ่ง หรือถ้าเอาเป็น rear guard นะครับ มันก็จะเป็น rear guard ที่ค่อนข้างทรงพลังเลย เพราะพลังจะยืน สองหมื่นสามพัน แล้วก็ถ้ารวมกับ skill บาสเตียนก็จะบวกอีก ห้าพัน ก็เป็น สองหมื่นแปดพัน โดย skill นี้จะส่งผลใน turn อีกฝ่ายด้วยนะครับ ก็จะเป็น rear ที่แทบจะเป็นอมตะ เพราะว่าตีเข้ายากแล้วก็ไม่เป็นเป้า เพราะว่า skill บาสเตียน Accord มันช่วยกันให้ ส่วนอีกตัวนะครับตัวเกรดสองตัวนี้ skill คือเวลาทำงานเอ่อเวลามันแสดงจากมือนะครับ มันก็จะนับเป็นเกรดสามให้ แล้วก็ skill อีกข้อคือเวลา call ลงมาเป็น rear guard นะครับ สามารถจ่าย counter blast หนึ่งถ้า van เราติดชื่อบาสเตียนและเป็นเกรดสามจากนั้นสามารถเตะ rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบที่อยู่แถวเดียวกันนี้ครับกลับเข้ากองได้ ส่วนอีกใบนะครับเป็นเกรดหนึ่งตัวนี้ skill ทำงานเวลาลงมาเป็น rear guard สามารถจ่าย soul blast หนึ่งแล้วก็เปิดดู top กองเจ็ดใบ หาการ์ดติดชื่อบาสเตียนหนึ่งใบขึ้นมือได้ แต่ถ้าเราเอาการ์ดขึ้นมือด้วย skill นี้นะครับเราต้องทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบด้วย ก็เป็น unit ที่ให้ใช้หาบาสเตียนนี่แหละ เพราะว่าสายบาสเตียนแอคคอนเนี่ยต้องมีบาสเตียนในมือใช้เป็นค่าคอร์ดด้วย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Vanguard D Series ของสายบาสเตียนซึ่งเป็นสายของ nation สีเหลือง Keter Sanctuary ก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างเรียบง่ายครับ แล้วก็โจมตีได้หนักหน่วง เป็น deck ที่ผมค่อนข้างชอบเลย เพราะว่าบาสเตียนเนี่ยมันเท่มากสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ